หุ้น ARTV พุ่งทะลุ 100% NK Cell กำลังรักษา RA ทำไมหุ้นตัวนี้ถึงขึ้นแรง ARTV Biotherapeutics บริษัทนี้คือดาวรุ่งด้าน NK Cell Therapy เซลล์นักฆ่าธรรมชาติที่ต่อสู้กับโรคภูมิต้านตนเองและมะเร็ง โดยเฉพาะ AlloNK ที่ใช้รักษา Rheumatoid Arthritis RA แบบดื้อดึง เมื่อวาน 17 ตุลาคม 2025 ราคาปิดที่ 6.01 ดอลลาร์ ขึ้นกว่า 117%จากวันก่อน ปริมาณซื้อขายทะลักหลายเท่า Market Cap พุ่งจาก 73 ล้านเป็นเกือบ 150 ล้านดอลลาร์ ทำไมเหรอ FDA มอบ Fast Track Designation ให้ AlloNK ร่วมกับ Rituximab สำหรับรักษา RA แบบ Refractory นี่คือตัวแรกในคลาสยา NK Cell Therapy ที่ได้สิทธิพิเศษนี้ ทำให้พัฒนาเร็วขึ้น อาจเข้าทดลอง Pivotal Trial ในครึ่งปีหน้า ถ้า FDA โอเค ก่อนหน้านั้น สิงหาคม 2025 พวกเขาประกาศ RA เป็น Lead Indication และมี Data Releases มาเรื่อยๆ ลองคิดดูสิ RA เป็นโรคเรื้อรังกินคนทั่วโลก AlloNK ปลอดภัยไม่ต้องใช้donor แต่ละคน มันคืออาวุธลับต่อสู้โรคภูมิต้าน นักลงทุนตื่นเต้นสุดๆ จนหุ้นทะยานกว่า 100%ในวันเดียว แต่ระวังนะ บริษัทนี้ยังขาดทุนหนัก EPS ลบ 0.87 ดอลลาร์ต่อหุ้น รายได้ยังไม่มี แต่โมเมนตัมจาก FDA ทำให้มันแรง มันเหมือนเซลล์ NK กำลังบุกโจมตี ถ้าขึ้นไม่ทันอาจพลาดมหาศาล